สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าว เก้านาฬิกากับดิฉัน หนิง พรสิริกุลพัวทา เจ้าหน้าที่ลุยตรวจกัญชารอบช่วงประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ พบกัมมี่หรือเยลลี่กัญชาไม่มีอย.เสี่ยงอันตรายต่อผู้บริโภคโดยเฉพาะเด็กนักท่องเที่ยว ตำรวจท่องเที่ยวร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ สุ่มตรวจร้านกัญชา เก้า ร้าน รอบลานช่วงประตูท่าแพสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญกลางเมืองเชียงใหม่พบบางร้านลักลอบจำหน่ายกัมมี่หรือเยลลี่กัญชาโดยไม่มีอย.จึงตรวจยึดผลิตภัณฑ์ส่งตรวจหาปริมาณสาร ที เอช ซี จากการตรวจครั้งนี้ได้เกิดกรณีเด็กชายวัยสองขวบรับประทานเยลลี่กัญชาโดยไม่ตั้งใจจนต้องส่งโรงพยาบาลทำให้เกิดความกังวลในสังคมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กัญชาในรูปแบบขนมที่อาจทำให้เข้าใจผิดเจ้าหน้าที่จึงเร่งจัดระเบียบร้านค้าและเตือนผู้ประกอบการให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดซึ่งขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่มีผู้ได้รับใบอนุญาตจำหน่ายและแปรรูปผลิตภัณฑ์กัญชากว่า แปดร้อยยี่สิบสาม ราย กระจายอยู่ใน ยี่สิบสอง อำเภอ โดยอำเภอเมืองเชียงใหม่มีมากที่สุดกว่า สามร้อย ราย ขณะที่กระทรวงคมนาคมและกรุงเทพมหานครเตรียมนัดหารือเร่งด่วน กรณีคำนวณส่วนต่างชดเชยค่าโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายหลังพบตัวเลขไม่ตรงกัน โดยกทมประเมินต้องใช้งบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบเก้า ล้านบาท ขณะที่คมนาคมเสนอครม.ไว้เพียง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท โดยย้ำตัวเลข ยี่สิบ บาท มาจากผลการศึกษาค่าโดยสารเฉลี่ย สามสิบห้า บาทต่อเที่ยวต่อคน จึงเสนอรัฐช่วยลดภาระประชาชนลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เดือนสิงหาคมนี้ก่อนเริ่มใช้จริง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยรัฐจะสนับสนุนงบชดเชยผ่านกองทุนตั๋วรวม พร้อมระบบ Clear House ชำระเงินให้เอกชนตามข้อมูลเดินทางจริง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง นำกำลังพลจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานและชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมรถบรรทุกน้ำหนึ่งคันลงพื้นที่บ้านทุ่งข้าวพวง หมู่ที่สาม ตำบลทุ่งข้าวพวง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเร่งช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยฉับพลัน หลังฝนตกต่อเนื่องทำให้น้ำป่าไหลหลาก และแม่น้ำปิงเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือน เมื่อสถานการณ์คลี่คลาย หน่วยได้รับ กับกรมทหารราบที่ เจ็ด เทศบาลตำบลทุ่งข้าวพวงและสำนักงานปภ.เชียงใหม่สาขาเชียงดาวระดมกำลังล้างทำความสะอาดบ้านเรือนถนนและพื้นที่สาธารณะจากดินโคลนเพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้โดยเร็วพร้อมประสานทุกภาคส่วนเฝ้าระวังน้ำอย่างใกล้ชิด กองทัพไทยยืนยันพร้อมเคียงข้างประชาชนในทุกสถานการณ์
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียวเข้มข้นเข้าเนื้อเพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวได้อีกครั้งเวลา สิบนาฬิกาสวัสดีค่ะ